ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Prerunner
สวัสดีค่ะ ชื่ออังคณาชาลีนะคะ ชื่อเล่นเมย์ค่ะ อายุ 28 ปี ตอนนี้กำลังว่างงานนะคะกำลังหางานใหม่อยู่นะคะ
นี่คือเรื่องราวของคำสามคำหนี้สิน โดนโกง และคดีความ
มาเจอกับสามีนะคะ คือแม่มาได้แฟนมาได้พ่อเลี้ยงนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วสามีก็เป็นเพื่อนกับพ่อเลี้ยง ทีนี้เราก็ทำงานด้วยกันตอนนั้นหนูอยู่กับแม่อยู่ ก็ไปรับจ้างไปไหน ไปทำสวนไปรับจ้างไปอะไรก็ไปด้วยกัน ก็จะเจอเขาทุกครั้ง เขาเป็นคนขยันเป็นคนพูดน้อยค่ะ เขาก็มีใจให้เรา เราก็มีใจให้เขาเหมือนกัน ก็คือต่างคนต่างมีใจให้กัน เขาก็เลยพาพ่อเขาเนี่ยไปขอ ลงไปขอหนูไปด้วยกันตลอดแต่พอมามีลูกก็ไปไม่ได้สามีทำงานคนเดียว ถามว่ารายได้พอไหมตอนนั้นก็ยังพออยู่เพราะว่าเป็นลูกคนแรกลูกสาวทำงานแฟนก็ทำงานคนเดียวจนคลอดอะค่ะ
ปัญหาการเงินในครอบครัวเริ่มตั้งเค้าขึ้น
รายได้เริ่มมีไม่พอก็ตอนที่ว่าประมาณลูกคนโตได้ประมาณขวบนึงเรามีลูกแล้วเราอยู่ๆเราท้องขึ้นมา แต่เราไม่รู้หรอกว่าข้างในท้องของเราเป็นลูกแฝด
ท้องคนที่สองตอนนี้มันไม่ปกติ
คุณหมอเห็นท้องมันใหญ่ผิดปกติ
อ่า
คุณหมอบอกว่าขออัลตราซาวด์ดูได้ไหมว่ามัน 3 เดือนจริงไหม
ครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อคุณหมอไปซาวแล้วคุณหมอบอกว่าออกมาบอกว่าพบหัวใจ2ดวงค่ะ คือคุณแม่ได้ลูกแฝดนะคะ
อืม
อ้าว
ก็เป็นแฝด
ค่ะ
เหรอ
อืม
แล้วยังไง
เลย
แต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายเริ่มไม่พอสิ
พอ
โอ้
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม อืม
พอมาคลอดลูกแฝดแล้วเริ่มแบบค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าน้ำนมไม่มีค่ะไปขอนมที่อนามัยเขาก็บอกว่ายังไม่ได้นะต้องให้น้องกินนมแม่บอกว่าให้น้องกินนมแม่อยู่แต่ว่าหนูน้ำนมไม่พอหนูก็บอกกับอนามัยนะคะเขาก็ไม่ยอมให้
อืมแล้วสองคนด้วยเนอะคือคนเดียวก็อาจจะเหนื่อยหนักสำหรับเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นแฝดอีก
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
หนูก็เลยคุยกับแฟนว่าพี่ หนูไปทำงานได้ไหม
อืม
เผื่อว่าการที่ว่าหนูออกไปทำงานในครั้งเนี้ยอย่างน้อยพี่ทำงานอยู่บ้านพี่อยู่กับลูกพี่มีรายได้รายวันหนูไปทำงานตรงนั้นหนูได้มีเงินเดือนอย่างน้อยเราจะได้เอามารวมกัน
อืม
สิ้นเดือนมาเรามีเงินก้อนมีเงินซื้อนมให้ลูกมีเงินส่ง
ครับ
อืม
ค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ของเรา
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วกะจะไปทำงานที่ไหน
ตอนแรกกำลังหางานอยู่แล้วทีนี้เห็นหลานที่อยู่ปากช่องเขาทักมาพอดีเขาบอกว่าพี่ที่ทำงานหนูเขาขาดคนเป็นร้านอาหารเป็นเสิร์ฟอาหารแล้วก็พนักงานล้างจานถ้าพี่ไม่เสิร์ฟพี่ก็มาล้างจานก็ได้วันละ350เดือนหนึ่งเราก็ได้
ครับ อืม
9,000 9,000 พี่ส่งกลับบ้านสัก
อืม
5-6 พันพี่ก็ยังเหลือใช้นะ
อืม
ก็เลยบอกว่าก็เลยคุยกับแฟนแฟนก็เลยบอกว่าโอเคก็ไปสิ ค่ะหนูก็เลย
เออเราก็เลยไปทำ
ใช่ค่ะ
ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ
ได้จริง
เออ
ก็ทำได้เดือนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะพอทำได้เดือนนึงกลับมาหาลูกคิดถึงลูกกลับมาหาลูก
ครับ
เป็นวันหยุดยาวของร้านเขาด้วยก็เลยกลับมาหาลูกพอกลับมาหาลูกแล้วว่า
ครับ
วันที่หนูจะกลับไปทำงานก็คือลูกแบบมีไข้สูง
เหมือนจะแก้ปัญหาการเงินไปได้เปลาะหนึ่ง แต่แล้ว
เจ็บปวดที่สุดวันนั้นคือวันที่หนูจะกลับไปทำงานครั้งที่สองลูกคนกลางหนูมันมีไข้ตัวร้อนแล้วเขาร้องไห้งอแงเขาไม่กินข้าวไม่กินน้ำแต่พอไปถึงที่ทำงานไปถึงได้แค่คืนเดียวแฟนโทรมาบอกว่าเอาลูกไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าไข้สูงไม่กินข้าวไม่กินนม
ตอนนั้นน้องอายุเท่าไหร่คะ
2 ขวบค่ะ
2 ขวบแล้ว
มีไข้สูงแล้วไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินนมไม่เอาอะไรเลยคือร้องงอแงอย่างเดียว
อืม
เพิ่งเป็นวันนั้นเลยวันที่เราจะกลับเหรอคะหรือว่าเป็นก่อนหน้านั้นไหม
เขาเป็นก่อนหน้านั้นมาแล้วแต่วันที่หนูจะกลับคือน้องเป็นหนักแล้วค่ะ
อ๋อ อืมเป็นมากี่วันแล้วอะคะอาการ
7 วันแล้วค่ะ
โอ
อุ้ย้ 7 วันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันถึงวันที่เราต้องกลับไปทำงานพอดีแล้ววันนั้นก็คือเป็นหนักสุดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นได้ไปหาหมอทานยาอะไรไหมคะ
ไปค่ะหมอก็บอกว่าน้องเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะ
อืม
ก็ให้ยามากินตามอาการ
แต่ตอนนั้นไม่ได้อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมอยู่บ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะอยู่บ้านค่ะ
ยังอยู่บ้านโอเคเราก็เลยอะมันถึงกำหนดหมดวันหยุดแล้วเราก็ต้องกลับไปทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น
พอไปถึงที่ทำงานประมาณ1 ทุ่มอะค่ะแฟนโทรไปหาบอกว่าลูกมีไข้สูงวัดไข้ได้เกือบ40กว่ามันชักเอาไปโรงพยาบาลก่อน
อืม
อันนี้คือเป็นคนเดียวหรือเป็นทั้งคู่ติดกันเป็นคน
เป็นคนเดียวค่ะ
คนเดียว
เดียวเนาะโอเค
ค่ะ แฟนเลยเอาไปส่งที่โรงพยาบาลก็เลยบอกว่านั้นอยู่ใกล้หมอแล้วเดี๋ยวหมอคงจะให้น้ำเกลือแล้วเนาะแฟนบอกว่าใช่หมอให้น้ำเกลือแล้วก็เลยบอกว่าได้น้ำเกลือได้ยาได้อยู่กับหมอเดี๋ยวก็หายเนาะเพราะว่าอย่างน้อยลูกก็อยู่ใกล้มือหมอละ
อืม
สักประมาณตี 2อะค่ะหนูเลิกงานประมาณตี 1ตี 2แฟนโทรไปบอกว่ารับสายโทรศัพท์ เมย์ฟังดีๆนะหมอจะส่งลูกแล้ว ก็เลยถามว่าส่งทำไมหมอ
อืม
อืม
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแฟนบอกไม่รู้
อืม
ว่าเห็นอุ้มลูกไปห้องฉุกเฉินแล้วไปใส่ท่อ
อืม
ในเมื่อถามแฟนแล้วแฟนบอกว่าไม่รู้หนูก็วางสายจากแฟนหนูก็เลยโทรเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินของทางโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็ถามกับพยาบาลว่า น้องปันเป็นอะไรคะ พยาบาลก็ให้คำตอบหนูว่าแม่คะน้องปอดติดเชื้อหนักตอนนี้ชีพจรน้องเต้นไม่ถึง30
อุ้ย
อืมต่ำมากอืม
ใช่ค่ะ คุณหมอต้องช่วยชีวิตน้องคือต้องใส่ท่อช่วยหายใจให้น้องก่อนแล้วก็จะเอาน้องเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลหล่มสักเพื่อที่ว่าอุปกรณ์เครื่องมือเขาครบ
เออ
แต่คุณหมอก็พูดกับหนูคำนึงว่าระหว่างทางถ้าสมมติระหว่างทางในการนำส่งน้องถ้าน้องไม่ไหวจริงๆคุณหมอจะไม่ขอยื้อนะคะคุณหมอพูดคำนี้
โอ้
คือเป็นคำที่หนูล้มทั้งยืนเลยคำนั้น หนูก็วิ่งไปหาเจ๊ที่เขานอนอยู่เขาก็นอนพักของเขาจากร้านปิดอะค่ะบอกว่าหนูขอเบิกตังค์ได้ไหมหนูจะรีบกลับไปดูลูกบอกว่าลูกหนูแย่เขาก็
อืม
อืม
บอกว่าไม่ให้เบิกหรอกเพิ่งจะหยุดร้านก็เพิ่งจะหยุดแล้วเพิ่งจะเปิดมาทำงาน หนูก็เลยไปยืมหลานนี่แหละค่ะแล้วก็รีบวิ่งกลับไปดูลูก
ก้อนแรกวันนั้นยืมหลานไปเท่าไหร่คะ
ยืนหลานไม่ได้ไหร่
หนูยืมหลานมาวันนั้นหนูยืมมาแค่ค่ารถก่อนค่ะหนูไม่เอาค่ากินค่าอะไรเลยขอแค่ค่ารถกลับมา400ค่ะ
เท่าไหร่ 400
400 อ่ะ
ใช่ค่ะวิ่งจากโคราชมาที่หล่มสัก
โดยที่ก็บอกแต่ว่าเจ๊ใช่ไหมเรียกเจ๊เนาะเจ๊เขาก็รู้ใช่ไหมว่าลูกเราป่วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็รีบกลับมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะลานานเท่าไหร่อะไรยังไงแค่ไหนคือกลับไปดูลูกก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวเนาะ
ค่ะพอไปถึงก็พอแฟนก็พาหนูไปห้อง ICU ไปดูลูกก็เห็นลูกอะตรงกลางตรงเนี้ยเขาหายใจแบบบุบลงไปแล้วก็มี
อืม
ปอดบุ๋มเลย
ท่อ ใช่ค่ะมีท่ออยู่มีสายอะไรเต็มตัวไปหมด
อืม
คือภาพที่ไปเห็นก็คือนั่งร้องไห้แล้วคุณหมอก็บอกว่าคุณให้คุณพ่อคุณแม่ทำใจนะคะ
ให้ทำใจแล้วเหรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหล่มสักใช่ไหมครับ
ไปหล่มสักแล้วค่ะ
ไปแล้ว
อ๋อเหรออ๋อหล่มสักแล้วหยุด
ถึง ICU หล่มสักเพราะคุณหมอบอกว่าน้องแย่มากค่ะคุณให้คุณพ่อคุณแม่ทำใจนะคะ
ครับ
คือ จริงๆน่าจะ
แล้วเราทำไงอ่ะ
หลายวันแล้วอ่ะ
หนูก็เลยโทรไปบอกกับเจ๊ว่าเจ๊คะ หนูก็เล่าอาการของลูกหนูให้ฟังแล้วก็บอกว่าคุณหมอเขาพูดมาแบบนี้หนูขออยู่กับลูกก่อนนะคะ
อืม
หนูก็บอกกับเขาเขาก็แค่พูดมาคำเดียวว่าเออ เขาก็พูดแค่นี้ค่ะ
อืม
อืม
หนูก็อยู่กับลูกพออยู่กับลูกอะประมาณได้ครึ่งเดือนนะคะ
ครับ
ลูกเริ่มดีขึ้นจนคุณหมอบอกว่าหนูไปบน ไปวัดไปใส่บาตรไปทำทุกอย่างคือไปขอทุกอย่างขอให้หนูได้ลูกกลับคืนมา
อืม
พอหนูได้ลูกกลับคืนมาค่ะวันที่ลูกนอนโรงพยาบาลครบ15วันคือยาตัวที่3ยาตัวสุดท้ายคุณหมอบอกว่าคุณแม่คะยาตัวสุดท้ายแล้วนะถ้าตัวนี้ไม่ดีแล้วน้องไม่ดีขึ้นก็คือคุณแม่ต้องปล่อยน้องแล้วนะคะคุณหมอก็บอกแบบนี้ ก็พาแฟนไปบนอีกบอกว่าเราไปบนกันอีกขอให้ลูกกลับมา พอไปบนได้2วันหลังจากที่น้องได้รับยาตัวที่3คุณหมอบอกว่าน้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะคุณแม่เดี๋ยวจะให้ออกจากห้อง ICU แล้วนะตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าเหมือนแบบตายแล้วฟื้นเหมือนตกนรกแล้วขึ้นสวรรค์อีกครั้งนึงเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งนึงก็ได้ดีใจที่สุดก็คือการได้ลูกคืนมา
อืมอืม
อืม
พอตกสิ้นเดือนมาเขาให้เงินหนูแค่ 3,000 ค่ะ
อืม
มันจะต้องได้ประมาณเกือบ 12,000ใช่
มากกว่านั้นน่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็เดินเดินไปตามทางของหนูเหมือนคนแบบไม่มีเรี่ยวแรงเดิน
เดินลอยๆไปเลย
อืม
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum โดนโกงค่าแรง เครียดจนคิดสั้น
ก็เริ่มว่าน้องเริ่มโอเคแล้วน้องแข็งแรงแล้วเนาะก็เลยกลับไปทำงานที่โคราชร้านอาหารนั้นอีกครั้งแต่ไปเพียงได้แค่เดือนเดียวเองค่ะ
ในที่สุดน้องก็กลับมาแข็งแรงปลอดภัยดีหายนะคะสรุปแล้วรวมทั้งหมดเราลาไปทั้งหมด
กลับมาใช่ค่ะ
นานเท่าไหร่
นานเท่าไหร่คะ
ลาไปอ่ะหนูลาไปทั้งหมดที่หนูครึ่งเดือนของน้องอ่ะหนูลาไปอยู่แค่8วันหนูจำได้เลยค่ะ
อืม
พอระหว่างที่ลูกนอนโรงพยาบาลอ่ะหนูก็บอกกับคุณหมอเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะแม่กลับไปทำงานก็ได้เดี๋ยวมีอะไรหมอจะโทรตามหนูก็อุตส่าห์กลับมาทำงานให้เขาแล้วก็ขอเขาวิ่งไปดูลูกด้วย
อืมอืม ตอนเรากลับมานี่ลูกยังอยู่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ถึงครึ่งเดือนขนาดนั้นก็ประมาณ 8วัน
ใช่ค่ะ พอลูกออกจากโรงพยาบาลแล้วหนูก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวกลับไปทำงานก่อนนะเพราะเรายังทำงานค้างไว้อยู่ พอเรากลับไปทำงานได้ประมาณได้เดือนครึ่งอะค่ะเดือนแรกที่เราไปทำงานแล้วเราลากลับเขาบอกว่าไม่ออกเงินเดือนให้เนาะเพราะว่าทำงานไม่เต็มเดือนเดี๋ยวค่อยไปสมทบเดือนหน้าเขาบอกอย่างนี้
อืม
หนูก็บอกว่าได้ค่ะหนูก็ไม่มีปัญหาเราก็ดีใจว่าเดือนหน้าก็สมทบมาเราก็ได้เยอะกว่าเดิม
อืม อ่าอ่า
แต่พอเราทำได้เดือนนึงแล้วพอตกสิ้นเดือนมาเขาให้เงินหนูแค่ 3,000 ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติได้เท่าไหร่คะเดือนละ
มันต้องได้ 9,000 ค่ะกับที่หนู
9,000
โอ้
ทำค้างไว้อีกมันจะต้องได้ประมาณเกือบ 12,000ใช่
มากกว่านั้นน่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาให้หนูมาแค่ 3,000 หนูก็เลยถามว่าเจ๊คะทำไมให้เงินหนูแค่ 3,000 คะหนูทำอะไรผิดหรือเปล่าคะถ้วยจานหนูก็ไม่เคยทำแตก เขาก็บอกว่าก็ดีไงฉันก็เอาค่าจ้างของเธอที่มันหักที่ฉันหักไปเนี่ยไปจ่ายคนที่เขามาทำงานแทนเธอไงก็เธอลาไปฉันต้องเดือดร้อนที่จะไปจ้างคนใหม่มาแทนฉันจะต้องหาลูกน้องใหม่ฉันเดือดร้อนแค่ไหนไม่มีคนทำงานแทนเธอ
อืม
เขาก็ให้หนูแค่ 3,000 จริงๆหนูก็เลยถามเขาหันไปถามเขาอีกทีนึงนะคะเจ๊คะจะให้หนู 3,000 จริงๆเหรอคะจะเอาหรือไม่เอาเขาก็ถามหนูแค่นี้ว่าจะเอาหรือไม่เอา
อ้าวอืม อืมอืม
ตอนนั้นทั้งร้องไห้แล้วก็ถือกำเงิน 3,000 ใส่มือแล้วก็เดินร้องไห้มาแล้วก็ปวดหัวแล้วคือความหวังของเราก็คือตั้งใจไว้ว่าเดือนนี้มีเงินเยอะได้เงินส่งเงินให้ทางบ้านส่งเงินให้ลูกได้กินอิ่มอยู่บ้าน
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ส่งแล้วหนูก็เครียด
ค่าใช้จ่ายปกติแล้วเดือนเดือนหนึ่งเราต้องให้ที่บ้านเท่าไหร่เราต้องใช้เท่าไหร่บ้างคะ
ปกติอะหนูได้ 9,000 นะหนูจะส่งกลับบ้าน 7,000
อืม
โห เหลือ 2,000 พออยู่เหรอ
เอาแล้วเรากินอยู่ไงอ่ะ
กินอยู่กินข้าวที่ร้านอาหารค่ะ
อ๋อกินที่ร้าน
แล้วแฟนอ่ะแฟน
อ๋อกินอยู่กับเจนะ
แล้วแฟนอ่ะไม่ช่วยเหรอคะแฟน
ช่วยค่ะเพราะ
แฟนมีรายได้เท่าไหร่ครับ
อืม
เขาจะทำงานเป็นรายวันบางวันก็มีงานบ้างแล้วก็ไม่มีงานบ้าง
แล้วไร่มันสำปะหลังเขานี่ได้รายได้ยังไงอะ
อะไรไม่มันจะได้เป็นปีค่ะขุดเป็นปี
ก็คือยังไม่ถึงรอบที่จะ
อ๋อเป็นปี
ใช่ค่ะ
ไปขายขุดไป
ต้องเก็บถึงจะได้
โอ้แล้วแต่ละเดือนนี่ก็หนูเป็นคนหาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนหาแล้วก็บางวันแฟนมีงานรับจ้างเขาก็จะไปค่ะช่วยกัน
อ๋อแล้วลูกมี3
อืม
คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอได้ไม่ถึงได้มาแค่ 3,000 เองเราวึ้งเลยมันเหมือนมันแบบมืดไปหมด
ใช่ค่ะ
ทำไงต่ออ่ะ
แล้วจะเอาเงินจากไหน
อืม
หนูจำได้แค่ว่าหนูปวดหัวหนักหนูก็ไปขอยาพารากับหลานเรากินไปแล้วเม็ดนึงแล้วหนูก็เดินเดินไปตามทางของหนูเหมือนคนแบบไม่มีเรี่ยวแรงเดิน
เดินลอยๆไปเลย
อืม
แต่หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนูแต่หนูจำได้แค่ล่าสุดคือหนูไปอยู่ที่สะพานค่ะมันเป็นสะพานแดงของโคราชอะค่ะหนูไปยืนอยู่ตรงนั้น
กระโดดเลย
ไม่หนูไม่ได้คิดว่าจะกระโดดค่ะ
อ๋อแค่เดินไปอย่างนั้น
ค่ะไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับหนู เห็น
รู้สึกตัวอีกที
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็คือความทรงจำช่วงนั้นมันหายไปเลยเหรอคะ
ก็แฟนไปรับหนูแล้วแฟนพอหนูหายแฟนก็เล่าให้หนูฟังว่ามีพี่กู้ภัยเขาโทรหา
อืม
หลานโทรหามีพี่กู้ภัยโทรหาบอกว่าหนูพยายามจะไปฆ่าตัวตายพยายามที่จะกระโดดน้ำ
อืม
คงลืมตัวนะ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้
หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำแฟนก็บอกว่าไม่
อืม
อืม
เป็นไรหรอกมันผ่านมาแล้ว
อืม
อืม
ตอนนั้นความทรงจำของหนูเกือบ3 เดือนนะคะจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
เขาเอามาส่งที่บ้านแฟนเป็นคนฟื้นฟูพาไปหาหมอ
อืม
พาหายาให้กินตลอดแล้วก็จะมีคุณหมอจิตเวชมาหาทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์เขาก็จะมาหามาพูดคุย
ต้องกินยาทางด้านจิตไหม
พอได้ ใช่ค่ะกินตลอดเลยค่ะทั้ง
ต้องทานด้วย
เหมือนความเครียดมันเยอะสะสมแล้วมันก็แบบเชือกมันตึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม อืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ขาดไปเลยตรงนั้น
จำใครไม่ได้จำได้แต่แค่แฟนคนเดียวขนาดลูกตัวเองก็จำไม่ได้คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วง เขาเรียกอะไรออดิช็อกคือช็อกอะช็อกชั่วคราวช็อกชั่วขณะที่แบบว่าคนที่มีความคิดมาก ความกังวลแล้วคิดหนักๆเข้าไปก็คือทำให้เขาช็อกไปชั่วนึง
3 เดือน
ค่ะ
พอเราเริ่มดีขึ้น แต่ว่าเริ่มเป็นหนี้ตอนช่วงไหนที่เริ่มก้อนแรกเยอะๆที่บอกว่าเป็นหนี้ไฟแนนซ์
ก้อนแรกคือ ช่วยก็คือตอนที่ลูกป่วยค่ะเข้าโรงพยาบาล
อันนั้นตอนแรกคือยืมหลาน400หลังจากนั้นมียืมเพิ่มไหมคะ
ก็แฟนไปเอารถเข้าไฟแนนซ์ 20,000
อ๋อ
เพื่อ
อืม
เป็นค่าใช้จ่าย
ที่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็
ค่ารักษาลูก
ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อืม
อืม
14,000ค่ะ
สี่
อืม
โอเค
อันนี้
ลูกไม่ได้รักษาฟรี
นอกจากสวัสดิ
ไม่ค่ะอันไม่ได้รักษาฟรีค่ะ
อ้าว
เพราะอะไรเพราะอะไร
อ๋อไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ ตอนแรกอะเขาจะส่งไปที่ทาง โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่ว่าทางอาจารย์หมอทางนั้นบอกว่าเตียงเต็มไม่สามารถไปได้ก็เลยขอเลือกที่ว่าที่ไหนก็ได้ขอให้น้องได้รักษาได้หายแฟนก็เลยเลือกลงที่หล่มสักค่ะ
อืม
โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมครับที่เลือก
กึ่งมันเป็นทั้งกึ่งเอกชนรัฐบาลนะคะ
อืม
ทำไมไม่รักษาฟรีอ่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะพอออกมาแล้วเขาก็บอกว่า 14,000
เขาควรจะถามเราก่อนนะเราเป็นเจ้าของไข้อ่ะ
ใช่ค่ะ
จู่ๆเอาลูกเราไปทำอะไรอะไร ไม่ได้เนาะต้องถามก่อนเนาะว่าจะอย่างนี้นะรักษาตรงนี้จะคุณแม่จะมีเงินไหมเพราะว่าต้องเสียเงินอะไรอย่างนี้เขาไม่ถามเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะพอออกมาแล้วเขาให้ไปห้องชำระเงินเขาบอกว่า 14,000 หนูก็เลยบอกว่าหนูขอค้างไว้ก่อนนะคะเพราะว่าหนูยังไม่มีเงินติดตัว
ได้ไหมค้างไว้ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อแล้วค่อยทยอยไป
ใช่ค่ะ
แต่ก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ออกมาได้
คืน อืมอืม
ใช่ค่ะ
20,000เอาไปจ่ายค่าหมอ 14,000เนาะที่เหลือก็คือน่าจะกินใช้เพราะว่าช่วงนั้นเราไม่มีรายได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วบัตรทองอะไรก็ไม่มีเหรอคะรักษา
ตอนนั้นน้องยังเป็นสิทธิ์ของโรงพยาบาลปากช่องนานาอยู่ค่ะเพราะว่าย้ายน้องจากไปหนูว่าไปคลอดที่โรงพยาบาลปากช่องค่ะ
อืมอืม
แล้วทีนี้พอช่วงที่หนูไปทำธุระเราไปคลอดอยู่ที่นั่นเขาก็เลยทำสิทธิ์น้องอะค่ะอยู่ที่ปากช่อง คลอดแบบคลอดออกมาแล้วเขาก็ย้ายสิทธิ์บัตรทองของน้องคือทำที่ปากช่องอะค่ะตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าลูกหนูว่าสิทธิ์บัตรทองอยู่ปากช่องก็เลยยังไม่ได้ย้ายสิทธิ์มาให้
อืม
เพิ่งจะมารู้ตอนน้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะว่าสิทธิ์น้องอยู่ปากช่องมันต้องย้ายเข้ามาแล้วจะไม่ได้เสีย
ต้องเช็คเนอะแล้วหนูมีบัตรทองไหมตอน
ค่ะ มีค่ะ
นอนอ๋อก็ไม่เสียเงินใช่ไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
ที่จะว่าจะไปปลูกมันเราได้ทำไหมครับมีผลผลิตอะไรครับ
ทำค่ะเราก็ทำตามที่ชาวบ้านเขาแนะนำเราว่าต้องทำยังไงบ้างมันถึงจะได้ผลผลิตดีขุด
อืม
เพราะอะไร
ออกมาขายแล้วได้เงินอยู่ 3,000 ค่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
มีหนี้ติดตัวมาแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่ลูก
โอเค
ใช่ค่ะ
ป่วยเนาะแล้วก็มาที่เราเรื่องสุขภาพทางจิตอีก
ค่ะ
หายไป3 เดือนรายได้ก็หายไป3 เดือนช่วงนี้เอาอะไรได้จากไหนอ่ะ
ได้ หาจากไหนกิน
แฟนทำคนเดียวหาคนเดียวเลยค่ะไปไหนก็ไปด้วยไปขึ้นมะขามเขาก็เอาหนูไปด้วย
เขารับจ้างทำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ปีนมะขามค่ะ
ปีมะขามเหรอ
ใช่ค่ะมีปีน
มะขามอะไรมะขาม
กินมะขาม
มะขามหวานค่ะ
หวาน
ค่ะ
อ๋อที่เพชรบูรณ์
ปีนต้นมะขามเก็บมะขาม
ใช่ค่ะ
รายได้เป็นยังไง
โลละ10 บาทค่ะ
วันนึงได้ประมาณกี่กิโล
30 โล 40 โลค่ะ
อืม
ปีนคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
โลละ10 บาท
แล้วเก็บยังไงคะแบบเวลาปีนต้นมะขามเขาทำยังไง
เขาจะมีบันไดไม่ค่ะจะมีบันไดอยู่ต้องปีนขึ้นไปเก็บค่ะ
ไม่ได้ใช้ไม้สอยเหรอ เหรอ
มันไม่ช้ำมันไม่ช้ำเพราะถ้าสอยแล้วมันแตกได้
ใช่ค่ะ
อ๋อหล่นแล้วจะแตก
ใช่ถ้าแตกมาก็ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเจ้าของเขาจะไม่จ้าง
ต้องไปสอยสดๆลงมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
นั่นก็รายได้ก็ไม่แน่นอนบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
ใช่ค่ะถ้าฝนตกมาก็เก็บไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อ๋อเก็บได้เยอะก็ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
หนี้ที่เกิดขึ้นจากค่ารักษาจากไฟแนนซ์ลดแล้วมีหนี้ตรงไหนอีกไหมครับ
อืม
ก็ตอนช่วงที่หนูป่วยแล้วแฟนบอกว่าแฟนคิดว่าหนูเนี่ยคงจะทำงานไม่ได้แล้วล่ะ แฟนก็เลยไปกู้ตรงนั้นมาก่อนตอนที่ช่วงที่หนูป่วย
กู้จากที่ไหนครับ
กู้จากกองทุนหมู่บ้านค่ะ
อ๋อที่จะว่าจะไปปลูกมันใช่ไหมครับ
กู้มา 20,000เพื่อจะมาปลูกมันสำปะหลังค่ะ
แล้วก็ทำมันอยู่แล้วก็ต้องปลูกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เราได้ทำไหมครับมีผลผลิตอะไรครับ
ทำค่ะเราก็ทำตามที่ชาวบ้านเขาแนะนำเราว่าต้องทำยังไงบ้างมันถึงจะได้ผลผลิตดีเราก็ทำทุกอย่างตามที่เขาบอก
อืม
ได้มาได้คืน
อืม
แล้วสำเร็จไหมมัน
กองทุน
ไม่สำเร็จค่ะขุดออกมาขายแล้วได้เงินอยู่
สำเร็จ เพราะอะไร
3,000 ค่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้
คือราคาขายมันไม่เป็นไปตามที่
ราคาขายเป็นค่ะแต่มันของหนูเน่าทั้งหลังค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นฝนที่ตกใส่ค่ะ
น้ำท่วมเหรอ
อ๋อ
มันจะเป็นไร่ของใครของมันแล้วแต่ใครที่ว่าไร่ไม่มีน้ำขังแล้วก็ไร่มีน้ำขังค่ะ
แต่ของหนูมีน้ำขังใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้เราเช็คไม่ได้เลยใช่
เช็คไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินค่ะ
ตายแล้ว ชีวิตเนาะ
ที่กู้มา 20,000 ก็คือขาดทุนไปอีก
ก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
3,000
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ใครมีปัญหาขาดความมั่นใจเรื่องของผมเส้นผมขาดหลุดร่วงต้องฟังเลยค่ะ วันนี้มีทางออกค่ะ พบกับคุณมิ้นท์สรทันค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ้น
สวัสดีค่ะน้องแต้วค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่มินเข้าใจดีค่ะน้องแต้วเป็นคนที่ผมเคยร่วงคือตื่นนอนมาต้องเจอเศษผมตัวเองค่ะติดหมอนอะทุกรอบเดินตามพื้นผมร่วงตามพื้นค่ะตอนสระผมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมอะมันไปอุดท่อระบายน้ำจนได้ไปเจอผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งค่ะท่านก็เลยคิดทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมาเขามีการวิจัยสูตรมากว่า10 ปีจนได้สูตรที่เห็นผลค่ะน้องแต้วพี่มิ้นขอเอามาลองแล้วดีมากจริงๆคุณผู้ชมตัวนี้เลยค่ะเขาชื่อว่า
อา
Dr. Gel Hair Tonic Spray เขาเป็นสเปรย์ที่ดูแลทั้งเส้นผมและหนังศีรษะและเป็นสารสกัดนำเข้าจากเกาหลีเวลาเราได้ไปปุ๊บเปิดขวดอย่างนี้ขออนุญาตนะคุณผู้ชมฉีดแค่นี้เลยนวดคลึงแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นเป็นสูตรที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะคือต้องบอกว่าที่พี่มินเอาไปใช้ค่ะ
อา ค่ะ
เราสังเกตจากตัวเองเลยคุณผู้ชมขาผมบนหมอนนั้นมันแลดูลดลงเลยเราก็ใช้ต่อเนื่องเรารู้สึกได้เลยคุณผู้ชมว่าผมเราสุขภาพดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเรียนบอกคุณผู้ชมว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมอยากให้เอาเซตนี้ไปลอง
อาอืม
Dr. Gel Hair Tonic Spray 1 ขวดใช้ยาวๆไปเลย2 เดือนปกติเนี่ย 2,000 บาท
ค่ะ
วันนี้ลดให้ค่ะเหลือ 999บาท
อ๋อ900
แต่ว่า 99 ท่านแรกวันนี้พิเศษนะคะคุณผู้ชม 1 ขวดนี้ให้แล้วขออนุญาตค่ะแถมเพิ่มไปอีก1แถมเพิ่มไปอีก1และอีก1และให้อีก1เท่ากับคุณผู้ชมซื้อ1แถม4นะคะได้ไป5ขวดเวลาส่งไปที่บ้านเราจะให้เป็น box set น่ารักน่ารักแบบนี้เอาไปเลยคุณผู้ชมนะคะย้ำซื้อ1แถม4จ่ายเพียง999 บาทใช้ยาวๆไปเลย10 เดือนตกวันละ3 บาทกดได้เลยตอนนี้นะคะ 021134888 021134888 หรือ add ไลน์ได้เลย @telesale เราส่งให้ฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยต้องบอกว่าจริงๆดร.เจลขายมาหลายปีแล้วลองดูเคสยากๆอย่างคุณฝนเป็นแม่บ้านผมร่วงแต่ก็ใช้ดร.เจลอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกลับมานุ่มสลวยมีความมั่นใจ
ค่ะ อืม
ลุงโลดคนเรียกลุงแต่อายุ
อืม โอ้ 30
30แกใช้เซตนี้นะคุณผู้ชมดร.เจลปรากฏว่าผมเหมือนในรูปเลยดร.เจล Hair Tonic Spray 1 ขวดใช้ยาวๆไปเลย2 เดือนปกติ 2,000 บาทวันนี้พิเศษเหลือเพียง999 บาทตอนนี้เหลือไม่ถึง14 สายสุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้ากดทัน14 สายเดี๋ยวมิ้นแถมเพิ่มให้อีก4 ขวดเท่ากับคุณผู้ชมเนี่ยได้5
โอ้
ขวดไปเลยใช้ยาวๆไปเลย10 เดือนตกวันละ3 บาทซื้อ1แถม4จ่าย999 บาทกดได้เลยนะคะ 021134888 021134888 หรือ @telesale สายหมดเกลี้ยงเรียบร้อยโอ้โหแต่สายยังรันโทรเข้ามาอยู่เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่มิ้นเพิ่มให้เองเลยค่ะอีก100
อ๋อ
สายซื้อ1แถม4นะคะได้ไป5ชิ้นนี้จ่ายเพียง999 บาทค่ะแล้วใช้ยาวๆไปเลย10 เดือนตกวันละ3 บาทกดได้เลยนะคะ 021134888 021134888 หรือ add ไลน์ได้เลย @telesale ส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยจองสิทธิ์ได้นะคะอย่าจ่ายเงินวันไหนบอกเราเซตนี้นะคะเราการันตีว่าคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เอาโปรดีๆมาฝากแฟนๆรายการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อังคณาเปล่าเขาถามอังคณาเปล่าหนูบอกว่าใช่ค่ะพี่ทำตามคำสั่งนะมาควบคุมตัวน้องอันนี้ใช่เลขบัญชีของหนูไหมบอกว่าใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเนี่ยหนูได้มีการเปิด Facebook ชื่อนี้ไหมหนูก็มองชื่อ Facebook บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ชื่อเฟซหนูค่ะ
อืม
แต่เป็นชื่อเฟซคนที่หนูรู้จักผู้เสียหาย
อืม
ไปแจ้งความไว้ว่าถูกโกงเงิน 3,500 บาท
โอ
อ่า
โดย้โอนเงินให้กับชื่ออังคณาชาลี
โอ
อืม้ อ้าวเป็นบัญชีม้าไปแล้วเหรอหรือไง
แล้วหนู ใช่ค่ะ